TAR Sport ภูมิใจนำเสนอวันพั้นแมนการเปรียบเทียบพลังของ วอยด์ และกาโร่ตัวนี้ตัวเปรียบเทียบนะครับก็จะเป็นฮีโร่คนหนึ่งที่ได้ประจันหน้าและได้ปะทะกับทั้งสองคนร่างคอสมิกเช่นเดียวกัน นั่นก็คือตัวบาสฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 1 ข้อมูลที่ผมจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับเป็นข้อมูลจริงที่เกิดขึ้นแล้วสำหรับเพื่อนๆคิดว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันอันนี้เพื่อนๆไปเปรียบเทียบกันเองนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์อธิบายบอกผมด้วยนะว่าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรความสามารถของแต่ละคนมีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไรนะครับแต่ผมว่ามีระดับที่สูสีกันเลยทีเดียวก่อนที่จะไปรับชมคลิปและพูดคุยกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ในวันพั้นแมนตัวของวอยและกาโร่ร่างคอสมิกไม่ได้ปะทะกันตรงๆนะครับพวกเราก็เลยไม่รู้ว่าความสามารถของใครแข็งแกร่งกว่ากันแน่แต่ก็พอจะมาเปรียบเทียบกันได้นะครับเพราะว่าทั้งสองคนนั้นได้ต่อสู้กับบาสฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 1 ในช่วงเวลาที่บาสได้ต่อสู้กับทั้งสองคนครับมันเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมมาสรุปให้กับเพื่อนๆได้ฟังเริ่มจากคนแรกเลยครับนั่นก็คือวอยเพื่อนรักของบาสนั่นเองเรื่องราวของวอยและบาสนะครับเป็นเพื่อนเก่ากันมาก่อนต่อสู้จัดการกับพวกมนุษย์ประหลาดร่วมกันความสามารถน่าจะไม่ห่างกันมากในช่วงเวลานั้นแต่อยู่ดีๆครับตัวของวอยเองก็หายไปบาสมารู้ตัวอีกทีเนี่ยเพื่อนรักของเขาก็หลงเชื่อในคำเชื้อเชิญของพระเจ้าไปแล้วและพลังจากพระเจ้าและกลายเป็นปีศาจวอยผมขอเรียกท่านผู้นั้นเลยกันนะครับผมชินปากตัวของท่านผู้นั้นเองก็มีความสามารถที่เหนือกว่าบาสไปนิดหน่อยครับและทั้งสองคนก็ได้ต่อสู้กันครั้งหนึ่งแต่เป็นคำบอกเล่าจากบาสนะว่าบาสสามารถจัดการกับเพื่อนได้อาจจะเป็นประสบการณ์ที่บาสมีอยู่หรือเป็นไหวพริบของบาสนะครับที่เป็นคนฉลาดอยู่แล้วพลิกแพลงด้วยประสบการณ์ครับก็เลยสามารถจัดการเพื่อนของตัวเองเนี่ยสลบไปถึง15 ปีไม่ตุยได้ยังไงแต่กลับมาได้อะนะเพื่อนๆนะ ไม่ตายแต่กลับมาได้เพื่อนๆแต่การกลับมาในครั้งนี้ครับเขาก็หายตัวไปตัวของบาสเองก็ไม่รู้ครับว่าเพื่อนของเขาไปไหนเดี๋ยวมาพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับในเรื่องของท่านผู้นั้นร่างปีศาจก็มีความสามารถพอที่จะต่อกรกับบาสได้แล้วบาสเนี่ยมีพลังน่าจะระดับพิเศษเลยครับเพราะว่าเป็นผู้ที่ต่อต้านพระเจ้ามาตั้งแต่ต้นพอได้มาเจอกับเพื่อนที่มันเป็นร่างปีศาจครับบาสก็เลยมีประสบการณ์มากพอที่จะจัดการกับเพื่อนของเขาได้การต่อสู้น่าจะเป็นไปอย่างสูสีครับแต่บาสเองก็พูดนะว่าตัวของบาสเองเสียเปรียบเพราะพลังหรือความสามารถของท่านผู้นั้นมันมีมากกว่าและที่สำคัญครับตัวของท่านผู้นั้นเป็นนินจาการที่ได้พลังมามากขึ้นครับวิชานินจาเคล็ดลับต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะเพื่อนๆพลังอันมหาศาลมากขึ้นนั่นเองครับเทคนิคการต่อสู้ไม่ต้องพูดถึงแล้วตัวของท่านผู้นั้นเนี่ยน่าจะสุดจัดในเวลานั้นถ้าหากมาต่อสู้กับบาสใหม่ในร่างของปีศาจเองนะครับซึ่งในตอนล่าสุดพวกเราก็จะได้เห็นว่าท่านผู้นั้นเองยังไม่ได้เปลี่ยนร่างกายเป็นร่างคอสมิกด้วยซ้ำไป ยังใช้ร่างปีศาจนะครับในการเล่นงานแฝดประกายแสงและโซนิกแบบชิวๆนะด้วยร่างนี้ครับมันก็เลยทำให้เขาอาจจะพลาดท่าความสามารถของบาสโดนต่อยไปทีหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ถ้าหากตัวของท่านผู้นั้นกลายร่างเป็นร่างคอสมิกหรือร่างพระเจ้าผมเรียกร่างพระเจ้าไปเลยครับเพราะว่ามันโหดจัดมีพลังของกาโร่ที่รั่วไหลออกมาเป็นพลังที่กาโร่ได้รับจากพระเจ้าทั้งหมดครับดูดซับเข้าไปในร่างกายของตัวเองและหลังจากเนี้ยถ้าเขากลายร่างเป็นร่างคอสมิกเมื่อไหร่ผมเชื่อว่าพลังระดับกาโร่ครับหรือเหนือกว่ากาโร่อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพราะเรายังไม่ได้เห็นการโชว์จริงจังในร่างนั้นตรงนี้ผมยังไม่มั่นใจนะครับว่าร่างไหนกันแน่ที่มันเป็นร่างสุดยอดร่างนี้อาจจะเป็นร่างสุดยอดที่วิวัฒนาการมาอีกรอบนึงแล้วและอาจพลาดท่าบาสนะครับเพราะว่าไม่ได้ตั้งตัวแต่ถ้าหากตั้งตัวและต่อสู้กันจริงๆเนี่ยผมว่าบาสน่าจะลำบากเลยครับหลังจากที่ท่านผู้นั้นเนี่ยได้พลังไปก็มีการทักทายบาสเล็กน้อยนะแบบเบาๆนั่นก็คือใช้ท่าผ่ามิติเป็นการใช้การฟันผ่ามิตินะครับที่ตัวเองนั้นอยู่มิติอื่นแล้วก็ผ่าลงมายังมิติที่ตัวเองต้องการโดยเป็นพลังที่ค่อนข้างจะมหาศาลครับไม่ได้สนใจระยะทางหรือขนาดของวัตถุยกตัวอย่างเช่นถ้าหากจะฟันสมาคมฮีโร่ให้แหลกเนี่ยก็สามารถจัดการได้เลยครับหรือถ้าหากมีวัตถุที่ขนาดใหญ่กว่าสมาคมฮีโร่ก็แค่ย่อส่วนมันให้ไปอยู่ในพื้นที่ของฟองสบู่วงกลมนั้นนะเพื่อนๆได้เห็นแล้วเนาะถ้าหากต้องฟันทั้งทวีปครับก็แค่ย่อส่วนทวีปนั้นไปอยู่ในฟองวงกลมแล้วก็ฟันลงมาครับอันนี้เรียกว่าไม่สนใจระยะทางและวัตถุโหดจัดแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งครับนั่นก็คือเคลื่อนย้ายตัวเองไปยังอีกมิติหนึ่งที่บาสเรียกว่ามิติของพระเจ้าครับเป็นมิติระดับสูงที่ตัวของบาสเองก็ไม่สามารถตามไปได้ต้องรอให้ท่านผู้นั้นโผล่มายังมิติของเราเท่านั้นครับอันนี้ก็ปวดหัวเลยข้อมูลณปัจจุบันครับไทม์ไลน์มันมาถึงแค่นี้ข้อมูลที่พวกเรารู้เรื่องเกี่ยวกับท่านผู้นั้นยังมีแค่นี้ครับต้องรอตอนต่อไปที่ท่านผู้นั้นกำลังจะโชว์และเล่นงานบาสโอ้ยมั่นใจครับว่าบาสน่าจะโดนเล่นงานเหมือนกันนะเนี่ย คราวนี้มาพูดถึงการต่อสู้กันระหว่างกาโร่ร่างคอสมิกแล้วนะฮะในต่อสู้ได้เผชิญหน้ากับฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 1 อย่างตัวของบาสการต่อสู้เนี่ยดูเหมือนว่าช่วงแรกบาสเนี่ยจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าสามารถเล่นงานกาโร่แบบสะบักสะบอมกันเลยทีเดียวแต่ความสามารถของกาโร่อย่างหนึ่งที่พวกเรารู้ดีกันอยู่ครับนั่นคือการได้ต่อสู้กับผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเขาจะเริ่มเรียนรู้การต่อสู้ของคนคนนั้นครับและสามารถรับมือได้หลังจากนั้นจะเล่นงานได้ครับแต่การต่อสู้กันระหว่างกาโร่กับบาสเนี่ยมันไม่ได้จบนะยังไม่ได้มีผู้ชนะนะครับเพราะว่ามีคนที่เข้ามาขัดจังหวะนั่นก็คือตัวของไซตามะที่โกรธจัดแต่การต่อสู้กันระหว่างบาสกับกาโร่เนี่ยบาสเล่นงานกาโร่อยู่ได้สักพักหนึ่งครับกาโร่สู้ไม่ได้เลยด้วยการเปิดประตูมิติแล้วก็ต่อยเอาต่อยเอาประมาณนั้นแหละเพื่อนๆแต่หลังจากที่กาโร่ได้เรียนรู้พลังของบาสเนี่ยกาโร่ก็สามารถขับมาสูสีและดูเหมือนว่าจะได้เปรียบในช่วงท้ายครับเพราะหมัดของกาโร่ที่ปล่อยมาเป็นหมัดนิวเคลียร์ฟิวชั่นที่กาโร่ได้พลังมาจากพระเจ้ารวมไปถึงหมัดแรงโน้มถ่วงที่ต่อยมาพร้อมกันที่เรียนรู้จากบาสนั่นแหละพลังแบบนี้ครับพูดตรงๆก็ โกงจัดไม่แพ้กันครับมันก็เลยทำให้ตัวของบาสเองเนี่ยไม่สามารถรับมือกาโร่ได้แบบเต็มรูปแบบเพราะว่าถ้าหากรับมือด้วยการแลกหมัดคืนไปเนี่ยแรงกระแทกมันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายและคนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตเลยก็ได้ครับบาสพยายามรักษาชีวิตของทุกคนก็เลยทำได้เพียงแค่รับมือด้วยการเปิดประตูมิติและเอาพลังทั้งหมดปล่อยไปที่นอกโลกแต่ในความคิดของผมนะครับถ้าหากตัวของบาสและกาโร่นั้นต่อสู้กันจริงๆนอกโลกหรือมิติอื่นเนี่ยผมเชื่อว่าบาสน่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับอันนี้จบไปเรามีเห็นแค่เพียงเท่านี้นะส่วนเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะคุณต้าเล่าน้อยนะครับเพราะว่ามันก็มีประมาณนี้จริงๆเดี๋ยวผมมีลิงก์นะครับที่ผมตัดออกมาจากคลิปที่ผมเคยทำในตัวเต็มแล้วผมก็เอามาทำใหม่เล็กน้อยนะครับมาดูกันว่าการต่อสู้กันระหว่างบาสกับกาโร่เป็นอย่างไรและจบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยเช่นเดียวกันนะกาโร่กับท่านผู้นั้นร่างคอสมิกใครแข็งแกร่งและเก่งกว่ากันแน่คลิปนี้ bye bye กับการดูคลิปครับเพื่อนๆขอบคุณและกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปแล้วเราไปดูคลิปกันครับ bye bye กับ TAR Sport โอ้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 ดีใจจริงๆเลยว่าเท่าที่สัมผัสได้เห็นว่าเป็นลูกศิษย์ของเจ้าโรสระดับคลาสซีนั่นนี่นะส่วนทางด้านจีนอสเมื่อได้ยินคำพูดของกาโร่ก็นิ่งไปนิ่ง ไป และในช่วงเวลานี้บาสได้ชนหมัดชาร์จพลังขึ้นมาอย่างเต็มที่ สร้างลูกบอลมิติขนาดใหญ่ขึ้นมาพร้อมทำการโจมตีใส่กาโร่ทันที ปืนใหญ่มิติ เมื่อกาโร่เห็นบาสโจมตีมา ก็ทำการหลบทันที และสามารถหลบได้อย่างง่ายดายพร้อมกับพูดเยาะเย้ยบาสกลับคืนไปอ๋อบังคับลูกบอลได้งั้นเหรอท่าปัญญาอ่อน ในช่วงจังหวะที่กาโร่นั้นชะล่าใจกระโดดขึ้นมาทางด้านบน ก็ได้มีประตูมิติเปิดขึ้น พร้อมรับกาโร่ทันที เมื่อกาโร่ทะลุผ่านมิติไป ก็ได้มาโผล่อีกทางด้านหนึ่งที่บาสเปิดมิติรอแล้ว บาสชาร์จพลังมิติใส่กำปั้นของตัวเอง พร้อมกับง้างและสาวหมัดใส่กาโร่แบบเต็มๆหมัดแรงโน้มถ่วงตูมกาโร่โดนหมัดของบาสกระเด็นไปอย่างรุนแรง แต่กาโร่ก็ไม่สามารถกระเด็นไปได้ไกล เพราะมีประตูมิติเปิดรับกาโร่อีกครั้งหนึ่ง และอีกทางมิติหนึ่งก็ทะลุมาหาบาสอีกครั้ง บาสสาวหมัดใส่กาโร่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอัดไม่ยั้งลู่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 ผ่านประตูมิติแบบเมามัน โดยที่กาโร่ไม่สามารถหลบการโจมตีได้เลยจากพลังของบาส กาโร่โดนบาสอัดแบบไม่ยั้งตั้งตัวไม่ติด ในช่วงเวลานั้นบาสรีบเผด็จศึกควบคุมประตูมิติปิดผนึกกาโร่เอาไว้ เฮ้เอ๊ะ กาโร่ได้ฝืนพลังออกมาจากประตูมิติของบาสพร้อมกับมีคำพูดทักทายบาสอีกครั้งหนึ่ง เข้าใจหมดแล้วเว้ย บาสตกใจพร้อมอุทานออกไปอ๋ออะไรกัน กาโร่ได้โชว์หมัดของตัวเองขึ้นมาโชว์พลังให้บาสได้เห็นว่าตัวเองนั้นได้ก๊อปปี้พลังของบาสเรียบร้อยแล้ว มาทางด้านขวามือเป็นการก๊อปปี้หมัดของบาสหมัดแรงโน้มถ่วง ส่วนทางด้านซ้ายมือใช้พลังนิวเคลียร์ฟิวชั่นและเริ่มทำการโจมตีใส่บาสทันทีโอ้ รัวส่วนบาสก็รับรู้ได้ถึงพลังของกาโร่ที่สาวหมัดใส่ตัวเอง พลังอันรุนแรงอย่างมหาศาลถ้าหากรับการโจมตีแบบเต็มๆอาจจะทำให้โลกใบนี้สะเทือนได้บลัสเลยได้เปิดประตูมิติเพื่อดูดซับแรงกระแทกและเปิดประตูมิติอีกครั้งด้านหนึ่งบนฟากฟ้าเพื่อปล่อยแรงกระแทกจากหมัดของกาโร่ตูมตุ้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 มเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวบนฟากฟ้าแสงจ้าสว่างไสว ตูมเมื่อทั้งสองคนต่อสู้และปะทะกันอยู่สักพักอยู่ดีๆก็มีระเบิดตูมระหว่างกลางทั้งสองคนทำให้บลัสและกาโร่กระเด็นออกจากกันในช่วงเวลานี้บลัสได้คิดในใจพลังงานสูงเกินไปจนเกินเกณฑ์ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปโลกใบนี้คงได้กลายเป็นเศษซากแน่ต้องวาร์ปคนออกไปจากพื้นที่ของสนามรบก่อนส่วนทางด้านกาโร่ที่กระเด็นออกมายืนไม่ห่างจากบลัสนักก็ได้พูดออกมาด้วยความตื่นเต้นฮีโร่คลาส S ลำดับที่1ฝีมือก็ใช่ย่อยเลยนะแต่นายเนี่ยไม่ได้อยู่ในสายตาของฉันเลยสักนิดเมื่อกาโร่พูดกับบาสเซตกาโร่ก็เปลี่ยนความสนใจไปที่จีนอสกาโร่ดึงหัวของจีนอสขึ้นมาและพร้อมกับพูดออกมาว่าไอ้เจ้าโลนนั่นมันยังไม่เอาจริงเลยสินะถ้าฉันในตอนนี้ก็ปี้พลังเอาจริงของมันแล้วอยู่ดีๆเหนือกว่ามันขึ้นมาแล้วก็จะให้มันเอาจริงได้ คงต้อง อย่านะ อาจารย์ครับ อู้ นายมาช้าไป นายคือคนเมื่อกี้นี่ อย่าเข้ามานะ เอานี่รับไป จีนอส อาจารย์มาได้ทันเวลาอยู่เสมอเลยนะครับนี่คงเป็นวิถีแห่งฮีโร่ในแบบฉบับของอาจารย์สินะครับ ไม่เลยฉันมักจะมาสายอยู่เสมอน่ะ นี่ฉันมันไม่มีสัญชาตญาณเป็นฮีโร่เลยสักนิด ท่าไม้ตายหมัดเอาจริง หมัดเอาตาย โหมดไซตามะ หมัดเอาจริง
เอาจริง
ไซตามะง้างหมัดใส่กาโร่ด้วยความโกรธแบบสุดขีดหมัดเอาจริงของไซตามะกำลังจะกระแทกหน้ากาโร่ส่วนทางด้านกาโร่นั้นก็ก๊อปปี้พลังของไซตามะหวังว่าจะเอาชนะไซตามะส่วนทางด้านบาสก็สัมผัสถึงพลังอันมหาศาลของหมัดทั้งสองคนที่กำลังจะกระแทกกันอ๋อนี่พลังอะไรกันแย่แล้วถ้าเป็นแบบนี้โลกแตกแน่